นี่ค่ะ นัวปะล่ะ ดูบรรยากาศ นี่ ก็จะมี ดูสิโอ้น้องมีซุ้ม ไม้ไผ่ มีไก่ด้วยนะ มีสุ่มใหญ่มากเลย มีเป็ด มีเป็ด
นั่งกินได้
นี่เป็ดตัวเบลเลอร์เลยลูก
นี่ก็ล่ะ
ว้าว เป็ดกับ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  Allyn เป็ดกับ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 ใช่ป่ะ <laughs> บรรยากาศร้านดูสิ มีเป็ดตัวเบลเลอร์เลยลูก น้องดูเป็ดตัวใหญ่ อ๋อเรามานั่งได้ด้วยนะ Allyn ลงไปนั่งในเป็ดนี้ไหมลูก ไหนไปดูดิ โอ้โห ไหนเป็ดตัวใหญ่เลยอะ Allyn Allyn bye bye หน่อย โอ้เป็ดตัวใหญ่มาก บรรยากาศร่มรื่น โอ้
ตา
มา
มากินกัน
ค่ะโอ้พี่เขามาแล้ว อ๋อ มีกระโจมด้วย มีนกด้วยนะ สวยไหม กระโจมก็น่ารัก ถ่ายรูปสวยเลย นี่ ไก่ชน ไก่ชนหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีสุ่มไก่แล้วก็มีไก่สองตัว เข้าไปดูสิ โอ้โห ใหญ่มาก พี่ไก่ <laughs> ดูรถถีบรถถีบพศ เก่ามากเลยเศรษฐกิจพอเพียง เก่ามากดูน้องๆก็เห็นรถถีบมาก่อนหรือเปล่า นี่ก็มี นี่ก็มี ดูดิ อุ้ย เป็ด เป็ดน้อย มีไข่ด้วยนะดูสิ มันจะจับเอาไหมอ่ะมีไข่ด้วยนะ นี่มีลูกเจี๊ยบด้วยลูกเป็ดด้วย แกวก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  นี่ มาโยกมาโยกน่ารักมาก โยกสิ <laughs> นี่ลูก เต็มไปหมดเลยลูกหมูลูกควาย โอ้มีชิงช้าด้วย บรรยากาศแบบ ลูกทุ่งดี ลูกทุ่งลูกทุ่งเลยล่ะ ตัวอะไรอ่ะ โอ้ เขาจะมาหาเราหรือเปล่านะ โอ้ยระวังระวังเฮ้ยไม่ยอมมองพื้นเลย มองแต่อุ้ยอุ้ยมันจะมาแล้วมาแล้วหัวมาอย่างนี้ก่อนแล้วกลัวจังเลย <laughs> กลัวกลัวจะบินออกมา ตัวอะไรอ่ะ ห่านปะ ห่านใช่ไหมเออ มาอีกแล้วหัวมาอย่างนี้อีกแล้ว มันจะกัดแล้วสิอย่างเงี้ยไปแล้ว
ไว้แล้วกดกริ่งกิ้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 งนะลินนะคะบ๊ายบาย
วันนี้ลินกลับแล้วบ๊ายบายค่ะ
กลับแล้วลินกลับ แกงกลับบ้านต้นไม้แล้ว
จ้า
กลับบ้านลินแหละ
บ๊ายบายเพื่อนๆยังไงบ๊ายบายด้วย
กดไลค์กดแชร์กด ไลค์ให้กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้นั้น อีลีด้วยนะคะ
โอเค
กดผักนี้
จ้า
นักอีลีค่ะนี้ ก็